สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับอยู่ผมนะครับ ยู จี จี นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมานะครับสอนนะครับ ลง mod ภาพสวยใน MTA นะครับ แบบสวยจริงๆนะครับ แบบสวยจริงๆนะ ก็วิธีการลงนะครับ ก็คือแบบแสนง่ายง่ายนิดเดียวนะครับผม คือจะมีพวกแอ่งน้ำน้ำสวยแบบสวยมากๆเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเลยนะครับให้เรานะครับเข้า Google เลยนะครับ ให้ทุกคนเข้า Google นะครับ รอสักครู่ <laughs> คอมผมไม่ช้านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมนะครับก็จะทิ้งลิงก์ mod ภาพสวยไว้ให้นะครับ มันจะเป็น mod ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าคอมใครไม่แรงจริงๆนะครับ ลงไม่ได้นะครับ เนาะ <laughs> เออของคอมใครไม่แรง ถามว่าลงได้ไหมอาจจะได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกสเปคคอมผมแบบรายละเอียดไว้นะครับผมไว้ใต้คลิปนี้กันนะจ๊ะ อืม ว่าคอมผมมันเล่นได้ไม่ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวน้องๆก็ไปเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับ ก็นะครับให้ทุกคนนะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ มาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดบันทึกหรือให้เราดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ แต่ว่าพี่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ให้น้องๆนะครับ ไปหาไฟล์โฟลเดอร์นะครับ ที่ของตัว mod นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อ่ะ อันนี้พี่เรียงไฟล์ไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อไฟล์ชื่อตัวนี้เลยนะครับ ให้เรานะครับทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็กดตัวนี้นะครับ เนาะ ให้เราคลิกขวาแล้วกดตัวนี้นะปุ๊บ แล้วมันก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดไฟล์นะครับ เนี่ยทั้งหมด เจ็ด ไฟล์ก็คือจะมีทั้งหมดไฟล์ตรงนี้ ถ้าเกิดไฟล์ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ไฟล์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ก็ถ้าเกิดเอาแบบไฟล์จริงๆนะครับ ลงจริงๆก็จะมีทั้งหมด ห้า ไฟล์นะครับ ก็ใครที่เห็นคำว่า MTA นะครับ ห้ามลงตัวนี้นะครับ ห้ามลงตัวนี้ถามว่าลงได้ไหมลงได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่สวยนะครับ ก็โอเค ใครอยากให้แบบมีแอ่งลงแอ่งน้ำแบบสวยๆนะครับ ก็ให้เรานำมาอันนี้เลยนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ นี่สำหรับใครสเปคต่ำนะครับ ก็ลงได้เช่นกันนะครับ ก็ลง อ่า เป็นตัวแบบ very low low high แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ high คือแบบ medium medium นะครับ แล้วก็ high นะครับ แล้วก็อันสูงเนี่ย คือเป็นอะไรที่สวยมาก ที่ผม ที่ผมใช้ในตอนนี้นะครับ เนาะ ก็ให้เรานะครับ อ่ะ อย่างเช่นผมเอาอันนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็แค่คลิกขวาแล้วก็คัดลอกนะครับ หรือใครแบบ Ctrl A นะครับเนี่ย Ctrl A Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ไอ้ Control C นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Control แล้วก็ไปที่ทุยไม่ใช่แล้วนะครับ ไปทุกเอ่อให้ทุกคนนะครับไปที่ตัวเกมนะครับของเรา จากนั้นก็กด Control V หรือไม่ก็คลิกขวาแล้วก็คำว่าวางนะครับ เดี๋ยวแค่นี้นะครับ แล้วก็ลงไป โอเคแล้วเสร็จนะครับ เสร็จปุ๊บของใครนะครับที่เข้าเกมแล้วปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่เมื่อมาขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับให้ทุกคนนะครับกดคำว่าไม่ใช่นะครับ คือกดอันนี้ ไม่ใช่ แล้วก็มันจะมีทั้งหมดสาม สามอย่างให้ใช่ไหม ให้ทุกคนครับกดอันตรงกลางนะครับ เนาะ โอเคนะ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราตัดเข้าไปตอนที่เราเข้าไปในเกมนะครับ แล้วผมก็จะไป test อ่า mod ภาพสวยนะครับ ในเซิร์ฟ ดี วาย เอส นะครับผม ผมจะไป test ที่ ดี วาย เอส นะครับ ซีซั่นสองที่ที่เปิดใหม่นะตอนนี้นะครับผม เนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เจอกันในเกมเนาะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับ ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมละ นี่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด mod ภาพสวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าของ mod ที่ผมลงไว้นะครับผม นี่ อ่ะลืมบอกไปนะครับว่า ผมนะครับมา test ระบบ ในเซิร์ฟ ดี วาย เอส นะครับผมนะ ผมมา test ในระบบในเซิร์ฟ ดี วาย เอส ซีซั่นสองนะครับ ที่เปิดนะตอนนี้นะครับ ซีซั่นสองนะจ๊ะ อืม แบบสวยมากนะครับผม เป็นแบบเป็น เอ่อ เซิร์ฟ มันเป็นเซิร์ฟเมื่อก่อนแหละครับ แต่ว่ามาเปิดใหม่เป็นซีซั่นสอง นะครับ แบบทุกคนแบบโหแบบรอคอยกันมานานนะครับ ครูถามว่าแบบเล่นคนเล่นเยอะไหมเมื่อวานนะครับผมเข้ามาเนาะ น้องผมชวนเข้ามาเล่นนะครับ เนาะ คือแบบเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคนนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคนได้เลย โอเค เรามาคุยเรื่อง mod ของเรากันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิด mod ให้ดูนะครับ ปึ๊บ เนี่ยน้องๆๆเดี๋ยวเปิด mod ให้ดูนะครับ กดตัว G ด้วย ปึ๊บ โอเคนะ อ่ะ ให้ดูการตั้งค่าก่อน ให้ดูให้ให้ดูการตั้งค่าก่อน สำหรับใครนะครับที่กระตุกนะครับ แนะนำนะครับ ให้ปิดทั้งหมดสองตัวนะครับ ที่คนที่เข้ามานะครับ ให้ปิดสองตัวมีอะไรบ้าง คือเมื่อเราลงเสร็จปุ๊บเราเข้าเกมมาคือ mod มันก็จะทำงานเลยเลยนะครับผมนะ สำหรับคอมใครไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ให้เรานะครับ ปรับ สองตัวนี้ออกนะครับ แบบกระตุกจริงๆนะครับ ให้เรากดตัวเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดเนี่ย ทีแรกอะ ไอสองตัวเนี้ยมันจะติ๊กถูกนะครับ สองตัวนี้จะติ๊กถูก แต่ว่าตัวเนี้ยมันมันจะไม่ทำให้เรากระตุก แต่ตัวเนี้ยจะทำให้เรากระตุก ให้เราปิดตัวนี้นะครับ ปิดตัวนี้ไปเลยเนี่ย เอาง่าย ตั้งค่าแบบพี่เลยครับ ตั้งค่าแบบผมเลยครับ ทุกคน ทุกคนตั้งค่าแบบผมไปเลยนะครับ เนาะตั้งค่าแบบผมไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเปิดคือมัน เอฟ พี เอส คือมันจะตกมากๆเลยนะ ก็โอเค เนี่ยให้น้องๆครับตั้งค่าไปเลยนะครับ ให้ทุกคนตั้งค่าตามผมไปเลยนะครับ แบบใครคอมใหม่จริงๆก็เปิดสุดให้ทุกอย่างไปเลยก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ดู นะครับหนึ่งสองสามปุ๊บดู ดู ดู ดูนะครับ นะครับอ่ะแล้วก็จะมาบอกนะวิธีการเปิดไอ้แผงเมนูขึ้นมาเมื่อกี้ครับก็คือให้เรากด Shift แล้วก็ Enter นะครับ Shift Enter เดี๋ยวขึ้นรูปคีย์บอร์ดให้แล้วเดี๋ยววงกลมไว้ให้นะครับว่าอันไหน Shift อันไหน Enter นะครับไม่ก็เดี๋ยวจะเขียนให้นะครับว่า อ่า Shift บวก Enter นะครับประมาณนั้น นี่สวยมากๆเลยนะแบบเอาไว้ถ่ายรูปได้เลยนะครับนี่นี่นี่ มอดนี้นะที่สวยอย่างหนึ่งก็คือตรงน้ำครับตรงน้ำสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับตรงน้ำสวยมากๆแบบสวยจริงๆนะครับผมโคตรสวยเลย นี่ครับอาจจะมีกระตุกบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด หมอกให้ดูนะครับ นี่ที่ผมห้ามไว้นะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่สำหรับใครที่ไม่ไหวจริงๆห้ามเปิดตัวนี้นะครับเพราะมันจะเป็นภาพเบลอและก็เป็นหมอกด้วยนะครับผม เนาะ นี่ นี่ครับมันจะเป็น feel ลมประมาณนี้เลยนะครับเอาไว้แบบไว้แนะนำนะเอาไว้แบบเปิดถ่ายรูปเท่านั้นนะครับเปิดไอตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับแนะนำว่าให้เปิดถ่ายรูปเท่านั้นนะตอนนี้เริ่มกระตุกแล้วเราเปลี่ยนกันนะครับ ให้เราเอาออกไปเลยนะครับผมนี่มันจะสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับผม นี่นะครับ เนาะ น้ำสวยมากนะครับ อืม มีความแบบออร่าน้ำใสๆข้างในด้วยนะครับผมนี่ สวยมากนะครับน้องๆนี่นะครับใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายครับ